อันนี้ลุงทำครั้งที่เท่าไรแล้วนี่ที่สองบ่
เอา
นากี่ไร่ครับ
ลูกน้องเป็นไรนะ
นี่สิบเจ็ดไร่
โอ้สิบเจ็ดไร่ อันนี้โยมอำเภออะไรครับนี่ อำเภอเมืองเลยบ่
นี่อำเภออู่ทอง
โอ้อำเภออู่ทอง
อู่ทอง
อู่ทองครับอันนี้ของลุงสิบเจ็ดไร่ โอ้น้ำมีตลอดด้วยนี่เนาะ
นี่ปล่อยมาคลองใหญ่อยู่นู่น
อ๋อ
ขาวๆปล่อย
รู้จักกับผู้ใหญ่มาหลายปีแล้วแต่ไม่เคยมาสักทีมีแต่เขาไปหาเราอยู่บ้าน
ว่า ว่า
อยู่ยโสเหรอ
รู้จักกันตั้งแต่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่เลยนี่นะ
เราอยู่ยโสใช่ไหม
ว่า
ผมอยู่บุรีรัมย์ครับ บุรีรัมย์เขาไปเกี่ยวข้าวอยู่บ้านผมทุกปี
อันนี้ อันนี้สองคันครับเอกคันนั้นเสียบ่
ไม่รู้เป็นไร
อุ้ยลงไปแฉะด้วยนี่
วิ่งเลยบ้า
เดี๋ยวกลางร่มก่อนร้อน อันนี้เขาเกี่ยวไร่เท่าไหร่ครับ
เกี่ยว
ครับ
ห้าร้อย
ไร่
ห้าร้อย ห้าร้อยผู้ใหญ่บอกห้าร้อย
อ๋อไร่ละห้าร้อย
อันนี้เกี่ยวทุกปีไหมครับ อะเนี่ยปีเนี่ยเกี่ยวทุกครั้ง
นะครับเขาทำนา อ่า ปีละสามครั้ง ไทยเซ็งครับการเกษตร เรามาดูรถเกี่ยวกันบ้างครับ ดูแต่รถดำรถหกล้อแล้วปีนี้ยังไม่ได้ดูรถเกี่ยวเลยอู้ ดูของ เดี่ยวเจ้า เจ้าพายุ เดี่ยวทรนงครับ ไทยเซ็งการเกษตร โอ้ยนกเยอะมาก เราจะรีวิวนกด้วยนะ อันนี้เขามากินแมลง เกี่ยวอยู่สองคันครับอีกคันหนึ่งอยู่ฝั่งนู้น ไทยเสงทั้งสองคันเลย เรามาไกลครับ มาถึงสุพรรณบุรีครับ แถวนี้เขาจะเกี่ยวไม่มีข้าวหล่นเลยนะ เม็ดข้าวจะไม่มีหล่นเลยครับ เกี่ยวช้า ไปเรื่อยๆครับ เอาใจ ชาวนา ต้นข้าวเขาไม่สูงไง ประมาณ กี่เซนนะเดี๋ยวไปวัดดูกัน คร่าวๆครับ คำนวณคร่าวๆ อยู่ที่ประมาณ ประมาณห้าสิบเซนครับ ดูรวงข้าวเหรอ ออกเสมอมากเลย นี่ครับข้าวไม่มีหล่นเลยนะ ส่วนน้อย นิดหน่อย โอ้เกี่ยวได้ดีแต่ว่า ตามไปเลยครับเราจะตามนู่นแหละ จนได้หนึ่งรอบ โอ้ยหอยเว้ย อ๋อเหลือตรงนี้ครับ จะเกี่ยวตลอดทั้งปีครับอยู่แถวสุพรรณ โอ้ยแต่ภาคอีสานเป็นอย่างเงี้ย รถเกี่ยวเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับแป๊บเดียวเสร็จ สองพันสิบห้า เดียวทรนงหรือว่าเจ้าพายุครับ มาแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างครับ วิ่งกันสองคัน หรือว่าเกี่ยวสองคันแหละ เราจะไม่ขึ้นนะ เราจะไม่ขึ้นด้านบนของรถเกี่ยวครับ เพราะว่าค่อนข้างจะอันตรายครับ เราพยายามอยู่ข้างล่างแล้วก็พยายามถ่ายใกล้ที่สุดแล้วกัน คนขับของรถเกี่ยวจะมีสองคันนะผู้ช่วยหนึ่งคน แล้วก็คนขับหนึ่งคน ไอ้คนข้างๆไม่เกี่ยวนะคนมาถ่ายยูทูบ ไม่มีติดคอ ว่าอย่างนั้น เด็กครับ เต็มไปด้วยโคลน ของไทยเสการเกษตรครับ ใกล้ๆเลย ออกวัน ดูตอนเลี้ยวนะ ยอดมาก อยากได้สักคันไหม เกี่ยวได้เสมอมากครับ ไม่มีสูงมีต่ำ เอ๊ะไม่มีใครมาอัดฟางวะ น่าจะมีรถอัดฟาง โอ้ ปลาเยอะมากครับ ปลาไม่มีตัวใหญ่นะ ดูครับ อันนี้น่าจะเป็นคลองใครคลองมันนะ แล้วเขาก็มาจับปลาช่วง เกี่ยวข้าวเสร็จ เยอะมากครับ อ้าว เราอุตส่าห์มาดักฝั่งนี้ ลัดไปฝั่งนู้นแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปดักฝั่งนู้นดีกว่า นี่ครับรถเกี่ยวก็สำคัญเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าไม่สำคัญ เพราะว่ามีงานไม่มีงานก็อยู่ที่คนขับครับ ถ้าคนขับดี ก็มีงานตลอดครับ คนขับที่เก็บงานได้เนียบ แล้วก็ข้าวไม่มีร่วงครับ ก็คือเกี่ยวสม่ำเสมอเหมือนเกี่ยวของตัวเองนี่แหละ งานก็จะ มีตลอดครับ ถ้าเกี่ยวแบบ จวด ก็อาจจะปีเดียวครับ รู้เรื่องเลย <laughs> ปีเดียวนี่รู้เรื่อง หมายถึงว่าไม่มีงานต่อไปครับ นอกจากหน้าใหม่แค่นั้นแหละ เขาจะเอา เจ้าใหม่ นี่เขาไถเสร็จครับสองคัน ดูคันนี้เสร็จเดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งครับ ได้เสมอมาก ดูช่วงล่างครับ โอ้มีใบพัดด้วยนะ เขาเรียกว่ากระจาย กระจายฟาง ไม่ให้ฟางมันอยู่กับที่ครับข้างหลัง ตัวปัด ฟางครับ ก็คือต่อไปเขาก็ถ้าไม่ได้อัดฟางเขาก็จะไถกลบเลยครับ นะ ด้านหลัง เรียกว่าใบพัดกระจาย กระจายฟาง เวลาฟางออกมาก็จะกระจายไป ทั่วเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ ไปจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ